สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ เรายังคงเกาะติดตามเจ้าก้านยาวของบุญรอดต่อนะครับ กับการลอกนาอ่ะ นี่ นา ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นต่อว่าผลงาน เสียเต้ยเป็นยังไงบ้างครับ มาดูกันเลยฮะ ตอนนี้เรากำลังจะตัดคันนานะ เพราะว่าเราลอกลงไปปุ๊บ ทำให้คันนานี่สูง เดี๋ยวเจ้าของนานี่เวลามานานี่จะตกคันนาจะหัวขมำ เราก็เลยปรับลงให้ต่ำลงหน่อยครับ ไม่ต่ำมากนะ อยู่ประมาณนี้ฮะ เห็นไหม นี่พอดีพองามครับ ของเก่ามันสูง นี่ลอกออกไปแล้วมันสูง เดี๋ยวตกหัวคันนามาหัวขมำนี่จะโทษอีกว่าใครทำ เออเลยตัดให้มันพอดีพอเหมาะกันครับ พอลอกลงไปลึกแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนาแปลงนี้ต่อครับว่าเป็นยังไงบ้าง ถือว่าสุดยอดเลยนะเสียเตอร์เนี่ย แหม ยังก็เอากล้องระดับยิงไว้เลย ลอกได้สวยงามมากครับ เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนเลย โอ้ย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 จะล้มจะหกล้มจะหกล้ม อ่ะขึ้นมาข้างบนเลยนี่มาดูเจ้าก้านยาวฮะนี่ ต้นสะเดานี่ไม่เอาออกนะ เจ้าของเอาเก็บเอาไว้กินยอดมัน ก็เลยโอบล้อมไว้งั้นแหละ ตักมนๆกลมๆไว้งั้นแหละ ไม่เอาออกนะเลยไม่ตัดตรงไว้ นี่ฮะ เสียเต้ยเลยจัดคันนาให้ใหม่นี่ในรูปแบบของเสียเต้ย ตรงไหมดูเอา ตรงไม่ตรงก็ต้องดูเอาครับ นี่ ตัดคันนาให้ใหม่ครับให้มันต่ำลงครับมันจะดูสวยไม่สูงขึ้นไม่ไม่สูง บรรยากาศยามเช้าๆวันนี้แปลกครับ มันฤดูอะไรกันแน่ ทำไมมันมีฝน แต่ฝนแบบปล่อยๆนะฮะ ไม่ตกแรงพอเปาะแปะเปาะแปะนี่แหละแต่ก็สามารถวิ่งได้อยู่หกล้อดั้ม ถ้ามาหนักนะ สงสัยต้องจบ งานลอกนาที่นี่ถ้ามาหนักนะฮะ เพราะว่าถนนเส้นทางที่วิ่งนี่มันลื่น วิ่งไม่ได้แน่แต่ระดับนี้ กำลังพอดีเปาะแปะเปาะแปะ ถ้าหนักกว่านี้นิดนึงก็ไม่เป็นไรถือว่า ดับฝุ่นให้พร้อมเพราะว่าตอนนี้ฝุ่นเยอะเหลือเกินที่วิ่ง หนักกว่านี้หน่อยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหนักมากเกินไปก็ไม่ดีฮะอ่า เต็มแล้วครับบางลุยเรา อ่าดูเสียเตอร์เลย จัดคันนาให้เท่าของเขาใหม่เลยเอาแบบตรงเลยนะเนี่ย นี่ ตรงเลยไหม จากด้านหลังที่ผมถ่ายเห็นจะสูงนี่ ทำให้ใหม่เอาคันนาให้ใหม่ อ่ะโอ้โห บทจะมาก็มาพร้อมกันเลยหกล้อดั้ม นี่ น้องนัดบักต่ออาจารย์เหวียง ต่อด้วยใครล่ะเสียน้อย โอ้โหมาพร้อมกันเลยสี่คัน ลอกนานะไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นอะไรที่ชาวบ้านชอบมาก ชอบมากจริงนะมีเท่าไหร่ก็หมด ถ้าดินลอกนานี่ แต่ถ้าเป็นดินข้างล่างนี่ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนี่แทบจะไม่เอากันเลยนะนอกจากจะลงงานถมที่หรือว่ากบสระ นั่นแหละถึงจะได้ดินชั้นล่างไป ไปลงให้ฮะ ถ้าอย่างนั้นแล้วโหขายยากดินข้างล่างแต่ถ้าหน้าดินจะมีเท่าไหร่ก็หมดครับ อีกสักหน่อยก็จะหายากเชื่อผมเลย พื้นที่แถวบ้านผมอ่ะอีกสักหน่อยนะก็จะเหมือนอยู่ภาคกลางอ่ะดินอะไรก็เอาหมดขี้โคลนยังเอากันเลยภาคกลางอ่ะ เพราะว่าอีกสักหน่อยจะหายากนะ ดินเนี่ย จะได้มีการซื้อกัน ทุกวันนี้ก็เริ่มซื้อกันแล้ว ดู แกใช้ไอ้ตรงไหนเล็งก็ไม่รู้ทำไมถึงได้ตัดตัดได้ตรงจังเสียเตยเนี่ย อ่ะออกไปแล้วน้องนัด ทางนี่สบายไม่ต้องพูดถึง แทบจะไม่ได้ยินเสียงท่อรถหกล้อเลยฮะเห็นไหม ได้ยินแต่เสียงแมคโคร เพราะว่าทางวิ่งสบายครับสบาย แต่ถ้าฝนตกหนักวันนี้รับรอง มีลื่นแน่บางทีอาจจะตกทางก็ได้ถ้าฝนตกหนักนะ ผมก็ภาวนาลุ้นอยู่เนี่ยแหละ กลัวจะมาช่วงบ่ายซะเหลือเกินฝนน่ะเพราะว่าบรรยากาศดูครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมด มืดครึ้มไปหมด มีแต่เปาะแปะเปาะแปะอยู่นี่แหละ เน้นด้านข้างก่อนนะเน้นตามคันนาก่อน เดี๋ยวถ้าไปตักอยู่ตรงกลางนี่ก็จะไวขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไวขึ้น ช่วงนี้ก็เน้นคันนาก่อนครับเน้นคันนา เอาให้มันตรงเลยนี่แหละผมอยู่บนคันนานี่แหละ เสียเต้ยนี่แกเวลา ทำงานนี่ผมรู้สึกว่าละเอียดดีนะ แทบจะทุกช็อตเลยอะ เรื่องเก็บงานนี่ เหลือแบบใครติแทบจะไม่มีเลย ละเอียดดีฮะ ทำงานละเอียด นี่ฮะดูเอาครับ แหม ยังยื่นมาเก็บอีกอะ <laughs> งานไหนงานนั้นถูกใจทั้งเจ้าของขุดบ่อถูกใจทั้งเจ้าของลอกนาเซเตอร์นี่ฮะ สังเกตเอาเลยอะเกาแล้วเกาอีกเก็บรายละเอียดทุกช็อตเสียเตย อืม เมื่อวานนี่ก็ล่อไปร้อยแปดสิบเที่ยวครับ กับการวิ่งใกล้ๆเล่นเอาหัวไหลโยกเลยไหมเสียเต้ยเราเมื่อวานนี่ไม่ได้ถ่ายให้ดู มัวแต่ไปโบกรถ เป็นในหน้าเมื่อวานนี้เป็นในหน้า คลิปก็ไม่ได้ถ่าย มัวแต่โบกรถเพราะว่าตัวเองเป็นในหน้า งานของตัวเองครับ ใกล้ๆร้อยแปดสิบเที่ยวเมื่อวานตกคันละ ยี่สิบกว่ารถเจ็ดคัน แทบจะไม่หยุดเลยนะ นี่นี่นี่ ดูเอาดูเอาด้านข้างเอาดูเอา ทำเสียเต้ยเนี่ยเขาใช้วิธีนี้นะ ว่าลอกนาฝั่งนี้แล้วแล้วลอกนาฝั่งนี้เสียเต้ยรู้ได้ไง ทีแรกแกจะขุดผ่านก่อนนะ ลอกผ่านก่อนเปิดคันนาออกก่อน ให้ลอกให้ได้ระดับคันนาฝั่งนี้ไอ้ลอกฝั่งนี้ มาถึงฝั่งนี้ก่อนเปิดคันนาก่อนแล้วก็ปิดครับ อ่าไม่ใช่ว่า ขุดฝั่งนู้นแล้วมาเล็งฝั่งนี้ไม่ใช่นะ แกใช้วิธีนี้ฮะ บางทีเจอลอกนาแบบนี้สองฝั่งเนี่ย จะรู้ได้ไงว่าฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือเท่ากันแกจะเปิดคันนาออกเลยนะฮะ เปิดคันนาออกเลยเพื่อไล่ระดับมาก่อน แล้วค่อยปิดคันนากลับคืนให้เขา เปิดพอรู้ระดับแค่นั้นเองไม่ได้เปิดกว้างอะไร เปิดประมาณสักเมตรกว่าแค่นั้นเองแล้วก็ปิดกลับคืนครับ นี่เทคนิคการลอกนา ที่มีคันนากั้นกลางนะฮะนี่ใช้วิธีนี้ เลยบอกให้ฟังครับ เมื่อวาน เห็นมาหลายวันแล้วแหละ ก็เลยคุยให้ เอฟ ซี ฟังอะ โอ้ ตรงนี้มีลูกรังด้วยเนาะ แต่ลูกรังไม่หนาครับ บางๆ อ่ะ แป๊บเดียวสี่คัน จะตักเสร็จแล้ว วันนี้วิ่งกันเจ็ดคันนะ เหมือนเดิมครับ ครบองค์ประชุม ไม่มีใครขาด ไม่มีใครมาเกินฮะ ครบกันครับ ครบทุกคัน เจ็ดคัน เจ็ดคันฮะเสียน้อยนี่ได้ข่าวว่าจะออกรถไถใหม่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เวลาตอนไหนออกนั่นแหละ แต่ได้ข่าวว่าอยากจะได้รถไถฮะ อีกคันหนึ่งยกให้พี่สาวไปแล้ว คันฟอร์ดคันนั้นจะเอาเป็นของตัวเองฮะ เดี๋ยวได้ยินเสียงไหม ฟันบุ้งกีประทบกับลูกรางฮะ โอ้โห พื้นข้างล่างน่าจะแต่บางๆเองฮะ ลูกรังบางๆเอง ไม่หนา ดูเอาครับ เก็บทุกช็อตเห็นไหม ไม่มี เออ เก็บเอาทุกช็อต อ่า อ่ะ วันนี้ผมก็ยังพามาติดตามเจ้าก้านยาวนะครับ ของทีมงานบุญรอด เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ